การศึกษา เอ ไอ ช่วยให้มีรายได้เพิ่มได้อย่างไร เคยสงสัยไหมว่าทำไม เอ ไอ ถึงเป็นที่นิยมทั่วโลก ทุกวันนี้ เอ ไอ ไม่ได้เป็นแค่เทคโนโลยีแต่เป็นโอกาสใหม่ ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ การเรียนรู้ เอ ไอ ไม่ใช่เรื่องยากเกินไปและอาจเป็นกุญแจที่ช่วยเพิ่มรายได้ของคุณได้อย่างน่าทึ่ง ในยุคที่เทคโนโลยีคือทุกสิ่งทุกองค์กรต้องการคนที่มีความรู้เกี่ยวกับ เอ ไอ คุณสามารถเริ่มต้นอาชีพ ในสายเทคโนโลยีหรือนำ เอ ไอ มาปรับใช้กับอาชีพเดิม เช่นการเขียนโปรแกรมการตลาด หรือการสร้างสรรค์งานศิลปะทุกงานล้วน สามารถพัฒนาได้ด้วย เอ ไอ อย่าลืมว่า เอ ไอ ไม่ได้มีแค่เทคโนโลยีซับซ้อน มันเริ่มได้จากการเรียนรู้พื้นฐาน เช่นการเขียนโค้ดเบื้องต้น หรือการใช้เครื่องมือ เอ ไอ ที่มีอยู่แล้ว เริ่มต้นเล็กๆ ก็เติมเต็มความมั่นใจได้ลองฝึกฝนความรู้แล้ว ใช้มันสร้างโปรเจกต์ของตัวเอง เมื่อมีความเชี่ยวชาญ เอ ไอ คุณสามารถนำทักษะนี้ไปต่อยอดเช่น การขายไอเดีย ผลิตภัณฑ์ออนไลน์ การรับงานฟรีแลนซ์ หรือแม้แต่สร้างแอปพลิเคชันของตัวเองทักษะ เอ ไอ ทำให้คุณเป็นที่ต้องการและช่วยให้คุณสร้างความมั่นคงทางการเงินได้ อย่ายอมให้ฝันของคุณแค่ลอยไปรีบเริ่มฝึกฝนความรู้ด้าน เอ ไอ ตั้งแต่วันนี้ค้นหาคอร์สเรียนหัดทดลอง และปล่อยให้ความสร้างสรรค์ของคุณนำทาง